สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ช่องกานต์ แสงทองมีเดียชาแนลพาเพื่อนๆมาชม สวนไผ่สะดิ้งนะครับ ที่ ให้ผลผลิตต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับไผ่สะดิ้งเราเก็บหน่อ ขยายต้นกล้าพันธุ์ หรือว่าระยะห่างการจัดการที่ดีนะครับการให้ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอหรือว่าการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอก็จะช่วยให้เขาให้ผลผลิตได้ตลอดทั้งปีพาเพื่อนๆมาชมตรงนี้นะครับ ใช้พื้นที่100ตารางวานะครับหรือประมาณ1งาน หรือครึ่งงานก็ได้ครับ50ตารางวาก็จะให้ผลผลิต ได้ดีแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับใช้ตรงนี้ก็ถือว่า จัดการได้ดีมากสวยมากๆเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าพี่น้อง เคยได้มีโอกาสได้ชมคลิปไปแล้วนะครับผมได้ให้ เพื่อนๆได้ชมคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นี่คือ คลิปเต็มอีกคลิปหนึ่งที่นำเสนอในช่วง ต้นตุลาคมนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศของไผ่สะดิ้ง ซึ่งเป็นไผ่ที่ให้ผลผลิตหน่อตลอดทั้งปี แล้วก็ยังให้ผลผลิต ต้นกล้าพันธุ์ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจต้นกล้าพันธุ์ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 0939654964 ได้เลย สวนไผ่สะดิ้งตัวอย่างก็ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับเพราะว่าจัดการได้ดีมากสวยงามมากแล้วก็ทั้ง ต้นไผ่ที่ จัดการลำนะครับมีการตัดลำมีการตัดหน่ออย่างสม่ำเสมอ แล้วก็การให้ปุ๋ยให้วิตามินให้น้ำอย่างสม่ำเสมอเขาก็จะให้ผลผลิตดีตลอดทั้งปีได้เลย นะครับสวนนี้ก็ใช้เนื้อที่ประมาณไม่ถึง50ตารางวาด้วยซ้ำไปนะครับก็จะประมาณ เกือบร้อยกอนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เป็นสวนที่สวยงามแล้วก็ให้ผลผลิตดีนะครับโดยเฉพาะการให้น้ำส่วนใบที่ เพื่อนๆชมอยู่นี้นะครับก็เป็นการที่ว่าเราไม่ให้มีพื้นที่ในการที่จะให้ใบมันมากจนเกินไปหรือให้ลำมันเยอะจนเกินไปแล้วก็จะมีโอกาสให้มีแสงอะไรเข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็คือมีแสง เป็นการสงเคราะห์แสงที่ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ให้ผลผลิตได้ดีนะครับก็ ต้องมี เรื่องของการสงเคราะห์แสงด้วยนะครับก็จะทำให้เขาออกหน่อ ออกผลผลิตนะครับหรือว่า หน่อโตหน่ออร่อยกรอบนะครับแล้วก็ทั้งการจัดการในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการ นะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆที่เอาไปทำแล้วหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกแล้วส่วนใหญ่ก็จะ ปลูกแบบไม่ดูแลเท่าที่ควรนะครับก็คือไม่ตัดหน่อ ไม่ตัดปล่อยให้เขาขึ้นลำจนเยอะจนเกินไปในกอนั้นๆนะครับอันนี้สำคัญนะครับเรื่องของ การให้เขามีจำนวนลำในกอนั้นๆเยอะจนเกินไปก็จะทำให้หน่อ ลดลงหรือว่าหน่ออาจจะน้อยหรืออาจจะไม่ค่อยมีหน่อ นะครับแต่ถ้าเราตัดเมื่อไหร่ตัดแต่งเมื่อไหร่ ก็คือให้เขามีลำน้อยที่สุดในแต่ละกอก็คือ 4-7 ลำต่อกอ แน่นอนครับก็คือเขาจะให้หน่อเยอะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลำนะครับลำก็พยายามให้ลำในกอนั้นๆมีระยะห่างกันพอสมควรไม่ให้ลำมันเบียดกันนะครับไม่ให้ลำมันเบียดกันเพราะว่าการที่ลำมันเบียดกัน มันจะทำให้หน่อมันขึ้นมาไม่ได้นะครับหน่อก็จะมีปริมาณที่ไม่เยอะ นะครับส่วน หน่อไหนที่เราจะเก็บไว้เพื่อที่จะให้ใช้เป็นลำหรือว่าใช้เป็นที่จะเอาลูกเขาต่อไปก็คือเราต้องให้มีระยะห่าง จากลำที่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ นี่ครับ สดิ้ง ไม่ใช่ไผ่ที่จะต้อง ไผ่สดิ้งนี่ครับเป็นมันจริงๆแล้วมันเป็นไผ่ที่ ใช้คำว่าสดิ้งเล็กหรือว่าใช้คำว่าสดิ้งใหญ่จริงๆแล้ว ถ้าเราดูแลดีนะครับดูแลดีจัดการดีกิ่งของเขาก็จะไม่เล็กนะครับ หน่อของเขาก็จะไม่ใหญ่มากก็กำลังดีตามแบบฉบับของสายพันธุ์สดิ้งนะครับแต่ว่า ถ้าเราให้ปริมาณวิตามินหรือให้ปุ๋ยให้อะไรดี ความชุ่มชื้นของหน้าดินหรือว่าปริมาณของน้ำที่เราให้ประจำดีๆนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับหน่อก็จะไม่เล็กจนเกินไปนะครับก็อาจจะมีอ้วน ขึ้นมาบ้างอวบบ้างนะครับก็จะทำให้อร่อยขึ้นนะครับรสชาติก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือ กอนี้ก็จะประมาณ10ลำบวก 10ลำบวกเลยนะครับอันนี้ก็7 8 9 10 11 11 11ลำนะครับหน่ออีกประมาณสัก 3-4 หน่อ ตรงนี้ก็ถือว่าจัดการลำได้พอสมควรนะครับแต่ว่าแน่นอนครับกอมัน2 2 คูณ 2มันก็จะระยะห่างกันแค่นิดเดียวนะครับระยะห่างตรงระหว่างกอก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณเมตรกว่าๆหน่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น การจัดการให้ลำเขาอยู่ในปริมาณที่พอดีนะครับ4 ถึง 7 4 ถึง 8 ลำต่อกอก็จะเป็นอะไรที่ทำให้เขาออกหน่อได้ดีนะครับให้ผลผลิตดีแล้วก็ ไม่มีโรคการสงเคราะห์แสงก็จะดีนะครับการเจริญเติบโตก็ดี นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปริมาณของการให้น้ำอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือเราไม่ให้น้ำมากจนเกินไป นะครับเราไม่อยากให้หน่อเขาอวบเขาใหญ่จนเกินไปก็คือให้มันพอดีนะครับแต่จริงๆแล้วไผ่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นไผ่ที่ลำไม่ใหญ่ จนเกินไปนะครับเป็นสดิ้งแท้เลยแต่ว่า ถ้าดูแลดีๆมันก็อย่างว่านะครับมันก็อาจจะมีลำใหญ่บ้างสลับกันไป แต่มันก็ยังเป็นสดิ้งอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบไผ่ประเภทนี้ก็คือเราสามารถที่จะขยาย ได้นะครับ ก็ดูแลได้จัดการได้ในเรื่องของหน่อในเรื่องของต้นลำก็ดีนะครับเพื่อนๆที่สนใจนำไปปลูกนะครับก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่า ปลูกได้6เดือน1ปีนะครับ8เดือนถึง12เดือน ในระยะเวลา1ปีก็สามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ได้เลยนะครับขยายพันธุ์หรือว่าขยายต้นกล้าพันธุ์ ไปในพื้นที่ที่เหลืออยู่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้อง ให้มันกอใหญ่จนเกินไปนะครับเราก็สามารถที่จะขยายได้แต่การดูแลในระยะเริ่มต้นนี้ก็สำคัญนะครับเพื่อที่จะให้เขาโต แล้วก็สามารถที่จะ ไม่เอาหน่อในระยะแรกๆนะครับเราก็ถือว่าเรา จะพยายามให้ เอาหน่อในระยะที่8เดือนขึ้นไปนะครับ ส่วน ลำนะครับอันนี้เราก็ต้องบอกว่าลำที่เราควรจะเอาไว้เนี่ยก็คือพยายามที่จะให้เขาขยายกอ นะครับส่วนลำส่วนหน่อที่มันเกิดขึ้นตรงกลางกอเราก็ต้องไม่ต้องเก็บไว้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือการจัดการก็คือว่าให้หน่อเขาที่มันแตกออกมานอกกอ ก็คือให้บริเวณเส้นผ่าศูนย์กลางของกอมันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งทำให้ จะได้กอที่ใหญ่แล้วก็จะได้หน่อในปริมาณหน่อที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตของเราก็จะทำให้หน่อในกอนั้นๆเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมพอจะเข้าใจนะครับที่ผมพูดก็คือพูดในลักษณะภาพรวมเลยนะครับ การใช้เนื้อที่ไม่เยอะในการปลูกไผ่สะดิ้งนะครับสร้างรายได้หลักแสน นะครับแถมเรายังได้ขายหน่อตลอดทั้งสัปดาห์ทั้งตลอดขายได้ตลอดทั้งทุกวันเลยนะครับแล้วก็ที่แน่ๆก็คือเราสามารถที่จะ ขยายกอตอ ของไผ่สะดิ้งเพื่อจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่สนใจได้ด้วยนะครับอันนี้มันสำคัญเพราะว่ามันเป็นการสร้างรายได้แบบ ทั้งสองทางเลยก็คือขายหน่อด้วยขายต้นกล้าด้วย นะครับเพราะว่าไผ่จริงๆแล้วปลูกครั้งเดียว ขอให้เราตัดแต่งขอให้เราใส่ใจมันนิดหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะให้ผลผลิตแล้วก็ให้ผลตอบรับกับเราดีมากๆเลยนะครับ พี่น้องที่สนใจ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับสำหรับ ผสมน้ำให้สัตว์กินผสมน้ำให้สัตว์เลี้ยงทั่วไปกินก็คือสมุนไพรสมาร์ทโกดเราแนะนำให้พี่น้องได้ใช้แบบผสมน้ำ การขับถ่ายพยาธิของสัตว์เลี้ยงทั่วไปก็คือการใช้แบบกรอกปาก สมุนไพร สมาร์ทโกดช่วยท่านได้สมุนไพรสมาร์ทโกดตอนนี้ก็ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆสนใจกันมากนะครับท่านที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงสัตว์เลี้ยงภายในบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ด ก็สามารถให้ใช้สมาร์ทโกดไปผสมน้ำให้สัตว์ของท่านกินได้เลยไม่เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะครับปลอดภัย 100% เพราะว่าสมุนไพรสมาร์ทโกดนั้นเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรจาก สมุนไพรแท้ๆกว่า13ชนิด นะครับหมักเพื่อให้ได้คุณภาพแล้วก็เราก็จำหน่ายเป็น1แกลลอน2แกลลอนชุด2แกลลอนชุด3แกลลอนชุด4แกลลอนแล้วก็ชุด5บวก1ก็คือ6แกลลอนในราคาพิเศษนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่แอดไลน์นะครับ093 965 4964สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสมุนไพรสมาร์ทโกดสมุนไพรสมาร์ทโกด เป็นที่รู้จักของวงการแพะนะครับวงการการเลี้ยงแกะ วงการไก่ชนนะครับวงการการเลี้ยงวัววงการ เลี้ยงควายสวยงามก็ดีหรือว่า ท่านที่เลี้ยงสัตว์ต่างๆ ก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับว่าสมุนไพรสมาร์ทโกลนั้นเป็นที่คุ้นเคยเป็นที่รู้จักของพี่น้องเกษตรกรโดยทั่วไป ก็สั่งซื้อ add ไลน์มาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ 0939654964 เพื่อนๆที่ติดตามรับชม วันนี้ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เพื่อนๆทุกท่าน ก็ฝาก EP ต่อไป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งช่องกานต์ แสงทองมีเดีย Channel ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ฝากขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกท่านครับ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ